ในที่สุดเมื่อเรามองย้อนกลับไป เราจะพบว่าความทุกข์และความเครียดที่เคยทำให้เราหนักใจ จริงๆแล้วคือบทเรียนล้ำค่าที่สอนให้เราโตขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น และรักตัวเองมากขึ้น จากนั้นเราจะเดินไปข้างหน้าด้วยใจที่มั่นคงและอิสระ พร้อมจะเผชิญทุกสิ่งด้วยความสงบจากภายใน เมื่อเราเข้าใจว่าทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ เราก็ไม่ต้องวิ่งหนีมันไปที่ไหน เพราะการหนีไม่ได้ทำให้ทุกข์หายไป มันเพียงแต่ซ่อนตัวอยู่และรอเวลาที่จะกลับมาอีกครั้ง การยอมรับความทุกข์อย่างอ่อนโยน เหมือนการยอมรับแขกที่มาเยือน คือก้าวแรกของการคลายความเครียด เราไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องกอดรัด แค่ต้อนรับมันด้วยความเข้าใจ แล้วมันจะจากไปเอง ความเครียดมักเริ่มต้นจากความคิดเล็กๆ ที่เราปล่อยให้มันเติบโตจนใหญ่โตเกินจริง เหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนผิวน้ำ เราอาจเผลอมองมันเป็นคลื่นใหญ่ที่สถาโถม แต่ถ้าเรามองด้วยใจสงบ เราจะเห็นว่ามันเป็นเพียงระลอกเล็กๆที่พร้อมจะจางหายไป ดังนั้นสิ่งที่เราต้องฝึกคือ มองความคิดและความรู้สึกอย่างเป็นกลาง ไม่ให้มันลากเราไปสู่ความกังวลที่ไม่มีที่สิ้นสุด การคลายความเครียดไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำให้ซับซ้อน หลายครั้งความเรียบง่ายต่างหากที่พาใจกลับมาสงบ การเดินช้าๆในสวน การฟังเสียงนกร้อง การมองดูท้องฟ้า หรือแม้แต่การยกน้ำขึ้นมาดื่ม ด้วยความรู้สึกตัว สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้มีพลังมากกว่าที่เราคิด เพราะมันพาใจเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน และเมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความทุกข์ในอดีตหรือความกังวลในอนาคตก็จะเบาบางลงเอง สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ การให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ความเครียดจำนวนมากไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ตรงหน้า แต่มาจากการเก็บสะสมสิ่งที่ผ่านไปแล้ว การถือโทษ การโกรธ การเสียใจ กลายเป็นภาระที่เราสะพายไว้ตลอดเวลา แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะให้อภัย ใจเราจะเหมือนได้วางของหนักลง ความเบาสบายจะเข้ามาแทนที่ และความเครียดที่เคยกัดกินใจก็จะค่อยๆจางหายไป ความทุกข์ดับที่ใจ ไม่ได้หมายความว่า เราต้องทำให้ทุกสิ่งราบรื่นสมบูรณ์แบบ แต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ด้วยความเข้าใจ เพราะชีวิตจริงไม่ได้มีแต่ความสุข มันมีทั้งสุขและทุกข์ มีทั้งหวังและผิดหวัง การยอมรับความจริงเช่นนี้ จะทำให้ใจเราแข็งแรงและยืดหยุ่น เราจะไม่หวั่นไหวเกินไปเมื่อ